รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับรายการจุมเรียบซัวขแมร์เช่นเคยกับผมซีครับ
และอาจารย์ปุ๋ยค่ะ อะไรคะ
อุ้ย
อะไรคะคุณซีเป็นไรคะ
อาจารย์ ทำไมหน้าซีดอย่างนี้ล่ะครับ
เออ <tsk> เมื่อคืนนอนไม่หลับอะค่ะแล้วก็ไม่ได้กินข้าวด้วยอะเออสงสัยจะไม่สบายแน่ๆเลย
โอ้ เอาไงดีฮะ
ค่ะ
ผมต้องทำยังไง
ค่ะ
ผมอยากช่วยอาจารย์มากเลย
มียาดมไหมคะหรือมีร้านขายยาแถวไหนไหมคะ
ยาดม โอ้ นี่เราอยู่กันในกัมพูชานี่ครับ
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
อาจารย์ โอ้ยเอาอย่างนี้เนี่ยถ้าผมจะไปร้านขายยาผมต้องพูดให้เป็นก่อนน่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วผมจะต้องไปร้านขายยาแบบไหน
ค่ะ
แล้วหน้าตาร้านขายยาที่กัมพูชาเป็นยังไงผมยังไม่รู้เลย
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยววันเนี้ยปุ๋ยจะพาไปเอง
มีแรงใช่ไหมครับ
มีแรงค่ะพอมีแรงอยู่
โอ้ โอเคถ้ามีแรงขนาดนี้
ค่ะ
ต้องถามก่อน
ค่ะ
ร้านขายยาบ้านเราก็มีเยอะแยะไปหมดเลยร้านขายยา
ใช่ค่ะ
แผนปัจจุบันร้านขายยาแผนโบราณหรือว่าคลินิกเล็กๆโรงพยาบาลเยอะไปหมดเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ให้อาจารย์พาไป ชมหน่อยได้ไหมฮะว่าที่กัมพูชาเขามีร้านขายยาแบบไหนบ้าง
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
โอเคฮะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้น่าสนใจมากๆครับเพราะว่ายาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญกับตัวเราเพราะว่าเวลาเราเจ็บป่วยใช่ไหมฮะเป็นเรื่องปกตินะครับต้องเข้าร้านขายยาซื้อยาเองเพราะฉะนั้นวันนี้ฮะไปพบกันนะครับกับในช่วงแรกเลยดีกว่าครับในช่วงเกร็ดความรู้คู่กัมพูชาครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ช่วงเกล็ดความรู้คู่กัมพูชา
ช่วงเกร็ดความรู้คู่กัมพูชาครับไปกันเลยดีกว่าร้านขายยาอืมแต่ต้องไปให้ถูกนะทีนี้
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
อยากให้อาจารย์เล่าประสบการณ์สักนิดหนึ่งฮะว่าที่กัมพูชานี่เขามีร้านขายยาแบบไหนยังไงแล้วต้องสังเกตอะไรบ้างครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะร้านขายยาที่ประเทศกัมพูชาเนี่ยนะคะก็คล้ายๆกับบ้านเรานะคะแต่ว่าเขาก็จะมีอยู่สองแบบแบบแรกคือยาแผนโบราณ
อืม ครับ ครับ อืม
แบบที่สองก็คือยาแผนปัจจุบัน
ครับ
มาดูแบบแรกกันก่อนยาแผนโบราณนี่แน่นอนเคยกินยาหม้อบ้างไหมคะ
โอ้ยเคยครับสมัยเด็กๆใช่ครับเป็นเป็นหม้อจีนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยังทันใช่ไหมคะ <chuckles> อาค่ะเอาประมาณนั้นนะคะก็ที่ประเทศกัมพูชาเนี่ยเขายังมีวิธีการรักษาแบบโบราณอยู่โดยวิธีการใช้ยาสมุนไพรแล้วก็เอ่อยาสมุนไพรเนี่ยก็อาจจะมาจากพืชแล้วก็อาจจะมาจากส่วนประกอบของสัตว์ต่างๆเช่นเขาหนังกระดูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เอามาต้มใส่ในหม้อนะคะนอกจากนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าทำยาเป็นยาหม้อๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ารักษายังไม่หายก็จะต้องมีผู้ที่เขาเรียกว่าครูหมอ
ฮะ ครับ อืม ครับ ครับ
ครูหมอเนี่ยเป็นผู้ที่มีวิชาความรู้ในเรื่องของ
โอ้ การปรุงยาเหรอครับ
อ่า การปรุงยาและ
อ๋อ
อาจจะเกี่ยวกับเวทมนต์ไสยศาสตร์เพื่อให้หายได้ด้วย
จริงเหรอครับ
คือคน คนกัมพูชาสมัยก่อนเนี่ย เอ่อ มีความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าป่วยเนี่ย สิ่งแรกอาจจะเป็นเรื่องของธรรมชาติที่จะทำให้เราเจ็บป่วย
ครับ
อย่างที่สองอาจจะเป็นเรื่องของผีสาง หรือแบบผีบรรพบุรุษอะไรเงี้ยที่ทำให้เกิดความเจ็บป่วย
โอ้
ดังนั้นเนี่ยความเชื่อเหล่านี้ยังหลงเหลืออยู่ในประเทศกัมพูชานะคะซึ่งแน่นอนว่า
ครับ
เอ่อ ถ้าเกิดว่าไปที่ประเทศกัมพูชา ถ้าเกิดว่าไปเจอยาแผนโบราณก็ไม่ต้องตกใจ หน้าร้านขายยาแผนโบราณนี้ก็จะมีพวกหม้อดินต่างๆวางเอาไว้ แล้วก็มีพวกรากพืชรากสมุนไพรต่างๆเยอะแยะมากมาย
อ๋องั้นหมายถึงว่าผมพอผมไปซื้อผมไม่ต้องแบบไปต้มเอง
นะคะ ใช่ ไม่ ไม่
ก็คือเขาก็สำเร็จมาแล้วเรียบร้อย
เขาก็จะเขาก็จะมีแบบว่าแบ่งส่วนให้ว่า อ่า เอาตัวยานี้ไป ไปนะ แล้วก็เอาไปต้มใส่ในหม้อเอง
อ๋อมีบริบทคาถามาพร้อมกันเลยไหม
ใช่ อ๋อไม่ ไม่ ก็คงจะไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่ <laughs> ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าอยากที่จะให้หายตามแบบของเขา ก็อาจจะต้องไปหาผู้มีวิชาความรู้นะคะ
ไปอ๋อ
ส่วนร้านขายยาอีกแบบหนึ่งคือร้านขายยาแผนปัจจุบัน
ครับ อืม
ซึ่งแน่นอนก็ย่อมคล้ายๆกับบ้านเราอยู่แน่นอนนะคะ แต่ว่าร้านขายยาแผนปัจจุบันเนี่ยก็จะมีอยู่ตามหัวเมืองใหญ่ๆเช่น
ครับ
อ่า ในกรุงพนมเปญหรือว่าในเมืองท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ซึ่งร้านขายยาเดี๋ยวนี้เนี่ยก็มีความทันสมัยหมดแล้วล่ะค่ะ ก็มีทุกอย่างยาทุกชนิดนะคะ
โอ
ซึ่ง้แต่ยาเนี่ยก็จะนำเข้ามาจากประเทศไทย
ครับ
ฝรั่งเศส หรืออเมริกานะคะ คือที่ประเทศกัมพูชายังไม่สามารถที่จะผลิตยาที่เป็นแผนปัจจุบันได้นะคะก็ถ้าเกิดว่าเราไปซื้อสิ่งที่มีความสำคัญเลยก็คือเราก็ต้องรู้คำศัพท์เกี่ยวกับยาให้ได้เสียก่อน
อืม โอ้จริงครับเพราะว่าอืม
นะคะ เพื่อที่จะได้เขาเรียกว่าได้บอกเขาได้ถูกว่าต้องการยาอะไรหรือช่นิดไหนหรือเป็นอะไรขึ้นมานะคะ
ใช โอ้โฮไม่งั้นถ้าพูดผิดนี่จ่ายยามาผิด่
ใช ก็จะ
กินเข้าไปนี่
ก็จะ ต้อง <chuckles> อ่า
ไม่หายนะครับ
ก็จะ
<chuckles>
ป่วยไปอีกรอบ อะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะ
ใช่ครับ โอเคงั้นเราไปเรียนรู้คำศัพท์กันดีกว่านะครับผมในช่วงนี้เลยครับภาษาเขมรไม่เห็นจะยากครับ
ช่วงภาษาเขมรไม่เห็นจะยาก
ในช่วงภาษาเขมรไม่เห็นจะยากครับเราไปรู้คำศัพท์นะครับ
ค่ะ
เรียกยังไงจะซื้อยาทั้งทีต้องรู้ให้ถูกต้องไปเริ่มที่คำแรกเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เริ่มที่คำแรกนะคะสำหรับ อ่า ร้านขายยาในภาษาเขมรเนี่ยร้านขายยาถ้าพูดกันง่ายๆก็คือคำว่า
ครับ
ฮางลัวะทนำ
ฮางลั้วถนำครับ
ใช่ค่ะ ก็ฮางแปลว่าร้านนะคะ ลัวะแปลว่าขาย ทนำแปลว่ายา ฮางลัวะทนำก็คือร้านขายยานั่นเอง แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีอีกคำหนึ่งที่จะเรียกเป็นแบบทางการหน่อย
อ๋อ
เอาไว้อยู่เป็นแบบป้ายร้านขายยาอะไรอย่างเงี้ย เขาจะเขียนเอาไว้ว่าโอสถสถาน
โอสถสถานคล้ายๆโอสถสถาน
ใช่ ถูกต้องค่ะโอสถสถานก็คือเป็นคำยืมบาลีสันสกฤตแล้วก็เอามาใช้ในภาษาเขมรนะคะ
เหรอครับโอ้โฮ ครับ
ออกเสียงว่าอสัสถานนะคะซึ่งแปลว่าร้านขายยาเหมือนกันค่ะ
ครับ
คำต่อมาค่ะ มีร้านขายยาแล้วก็ต้องมียาใช่ไหมคะ
ครับ
เราจะมาดูยาชนิดต่างๆกันบ้างนะคะ คำว่ายาค่ะ ยาในภาษาเขมรออกเสียงว่าทนำ
ถนำ
ทนำ
ถนำ
ง่ายไหมคะ
ง่ายมากครับ
<laughs> ทนำก็แปลว่ายานะคะ
ครับ
ต่อมาค่ะ ยาเม็ดค่ะ
ครับ
ยาเม็ดออกเสียงว่าทนำกรวบ
ถนัน ถนำกรวบ
ทนำกรวบนะครับ
ครับ
ทนำเนี่ยแปลว่ายากรวบแปลว่าเม็ด
ครับ
หรือเมล็ดก็ได้นะคะ
อืม
ทนำกรวบจึงแปลว่ายาเม็ดนั่นเองนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากกินยาเม็ด
ครับ
ก็ต้องเป็นยาน้ำนะคะยาน้ำออกเสียงว่าทนำตึกค่ะ
อืม ครับ ถนำตึก
ทนำตึก
ถนำตึก
ค่ะ ตึกเนี่ยแปลว่าน้ำนะคะ
ครับ
ทนำตึกจึงแปลว่ายาน้ำนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ เจ็บคอก็ต้องมียาอมใช่ไหมคะ
ครับ
ยาอมค่ะ ในภาษาเขมรออกเสียงว่าทนำเบียม
ถนำเบียม
ทนำเบียมนะคะเบียมเนี่ยแปลว่าอม
ถนำเบียม อืม อม
ค่ะทนำเบียมจึงแปลว่ายาอมนั่นเองนะคะต่อมาค่ะ
ครับ อา
ถ้าเกิดว่าเราจะเอายามาทานะคะ คำว่าทาเนี่ยหรือว่ายาทาในภาษาเขมรออกเสียงว่าทนำเลียบ
ถนำเลียบ
ทนำเลียบ
ถนำเลียบ
ค่ะ คำว่าเลียบเนี่ยแปลว่าทา
ครับ
นะคะ ทนำเลียบจึงแปลว่ายาทานั่นเองนะคะต่อมาค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเจ็บตาหรือว่าแสบตาอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมียาหยอดตาใช่ไหมคะ ในภาษาเขมรเนี่ยออกเสียงว่าทนำดะพแนก
ถนำดะพะแนก
ค่ะ ดูไม่ยากเนาะ อ่ะ ทนำแปลว่ายานะคะ
<chuckles>
ดะ ดะ แปลว่าใส่
ครับ
นะคะ พแนกแปลว่าตา ทนำดะพแนกจึงแปลว่ายาใส่ตา
อืม
หรือภาษาไทยเราเรียกว่ายาหยอดตานั่นเองนะคะ
ครับ
ต่อมาค่ะ แอลกอฮอล์ที่ใช้สำหรับล้างเชื้อโรคอะไรอย่างนี้นะคะแอลกอฮอล์ในภาษาเขมรออกเสียงว่าอัลกอฮอล์
ครับ อัลโกล
อัลกอฮอล์
อัลโกล
ออกเสียงแบบฝรั่งเศสนิดนึงอัลกอฮอล์ก็คือแอลกอฮอล์นั่นเองนะคะ
โอโอ ครับ
ต่อมาค่ะ ก็ต้องมียาใส่แผล ยาใส่แผลในภาษาเขมรออกเสียงว่าเบตาดีน
เบตาดีน
เบตาดีน
เบตาดีน ก็คือทับศัพท์ไปเลย
ก็ ใช่ ก็เบตาดีนหรือว่ายาใส่แผลนั่นเองนะคะ
อา ครับ
ต่อมาค่ะ ถ้าเกิดว่าเราจะเอามาผสมประโยคกันนะคะ ประโยคง่ายๆก็ออกเสียงกันเลยดังนี้นะคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราจะพูดว่าฉันไปร้านขายยา
ครับ
ในภาษาเขมรเนี่ยออกเสียงว่าคิยมตือหางลัวทนำ
ขยมตือหางลัวถนำ
เก่งมากค่ะ ขยมตือหางลัวทนำนะคะ
ครับ
ขยมแปลว่าฉันนะคะ
ฉัน
ตือแปลว่าไป
ครับ
หางลัวทนำแปลว่าร้านขายยา ขยมตือหางลัวทนำจึงแปลว่าฉันไปร้านขายยานั่นเองนะคะ
อืม
ต่อมาค่ะ เป็นคนที่ปฏิเสธไม่อยากกินยาเม็ด เราก็ต้องพูดว่าขยมมึนโจเจิด
ขยมหมื่นโจเจิด
เลบทนำกรวบเต้
เล็ดถนำกรวบเต้
ค่ะ ก็ขยมมึนโจเจิดเลบทนำกรวบเต้นะคะขยมแปลว่าฉัน
ครับ
มึนแปลว่าไม่โจเจิดแปลว่าชอบอ่ะฉันไม่ชอบแล้วนะคะ
ครับ
เลฟเลฟแปลว่ากินยา
ครับ
นะคะกรุทนำกรวบก็คือยาเม็ด แล้วก็เตเป็นประโยคปฏิเสธที่ปิดท้ายนะคะ
อืม
ขยมมึนโจเจิดเลฟทนำกรวบเต แปลว่าฉันไม่ชอบกินยาเม็ดหรอกนะคะ
อืม
ต่อมาค่ะ ถ้าเกิดว่าเราจะพูดสร้างประโยคที่เกี่ยวกับการใส่ปิดแผลหรืออะไรเงี้ยนะคะ ก็ออกเสียงตามดังนี้เลยค่ะ มาไดเบิดบองสะเอิด
มาดายเบิดอ่องเสอิด
บองสะเอิด
บองเสอิด
นิวมาเรียมใด
นึมเมเรียมใด
มาไดเบิดบองสะเอิดนิวมาเรียมใดนะคะ
ครับ
ออกเสียงช้าๆตามอีกรอบหนึ่งนะคะ มาไดเบิดบองสะเอิดนิวมาเรียมใดนะคะมาไดแปลว่าแม่
อา ครับ
เบิดแปลว่าปิดหรือติดนั่นเองนะคะ บองสะเอิดแปลว่าพลาสเตอร์ปิดแผล
อืม
นะคะ นิวก็คือที่ มาเรียมใดแปลว่านิ้วมือนะคะ
ครับ
มาไดเบิดบองสะเอิดนิวมาเรียมใดแปลว่าแม่เนี่ยปิดพลาสเตอร์ที่นิ้วนั่นเอง นิ้วมือนะคะ
อืม
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆอะเป็นคำที่ถ้าเรียกเป็นตัวยา ยาเม็ด ยาน้ำ ยาอะไรอย่างงี้ เราเข้าใจได้ง่ายมาก
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นประโยคเนี่ย โอ้ ผมบอกเลยนะครับว่าต้องใช้เวลา ต้องจับคำ แต่อย่างที่บอกคือมันง่ายมากจริงๆนะอาจารย์
ค่ะ
อย่างเช่นคำว่า ฉันไม่ชอบฉันไป่
ใช
ไหน ยังไงคือมันตรงตามคำเป๊ะๆ
ค่ะ
แต่อาจารย์นี่
ค่ะ
ทนำย่า
ถ้าทำยากคืออะไรคะ ยา
ยาย่า
ยาย่า โอ๊ย ดีมากเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
<laughs> คุณผู้ชมอย่าไปจำคำพูดผม
อุ๊ย
<chuckles> ไปทับศัพท์ทับศัพท์คิดเฉย
เอ่อล้อเล่นล้อเล่น
คิดใหม่ล้อเล่นเฉยๆนะโอเค
อาๆ ค่ะ
สนุกสนานกันแล้วใช่ไหมฮะว่าคำศัพท์แต่ละคำพอไปร้านขายยาต้องซื้อยาแบบไหนยังไงรู้แล้วใช่ไหมครับแต่จะใช้ยังไงให้ถูกต้องกับสถานการณ์จริงหรือเป็นบทสนทนาจะได้เข้าใจมากขึ้นครับไปดูกันต่อกับละครนะครับผ่านวิจิตรกับกัญญาในช่วงนี้เลยครับสนทนาภาษาเขมรครับ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงสนทนาภาษาเขมร
សួស្តីកញ្ញា ថ្ងៃនេះមកទិញអ្វីនៅកន្លែងនេះ
សួស្តីវិចិត្រ ប្អូនខ្ញុំមិនសូវស្រួលខ្លួន
តើគាត់ឈឺអ្វីដែរឬ
គាត់ឈឺក្បាលនិងក្អកដែរ
ហើយធ្ងន់ធ្ងរទេកញ្ញា
មិនអីទេវិចិត្រ
ហើយនាំគាត់ទៅពេទ្យហើយឬនៅ
ម៉ាក់ប្រាប់ថាលេបថ្នាំក៏អាចធូរស្បើយហើយ ទើបខ្ញុំមកទិញថ្នាំឲ្យគាត់
ហើយកញ្ញាចង់ទិញថ្នាំអ្វីខ្លះ
ខ្ញុំចង់ទិញថ្នាំទឹកនិងថ្នាំបៀម
អេ ហេតុអ្វីកញ្ញាមិនទិញថ្នាំគ្រាប់ទៅ ខ្ញុំគិតថាថ្នាំគ្រាប់ល្អជាងថ្នាំទឹកណា
ប្អូនខ្ញុំមិនចូលចិត្តថ្នាំគ្រាប់ទេ គាត់លេបថ្នាំគ្រាប់ហើយក្អួតអស់ហើយ
អូ អញ្ចឹងពិតជាពិបាកណាស់
ហើយវិចិត្រមកទិញអ្វីឬ
ខ្ញុំត្រូវកាំបិតមុតដៃ ហើយចង់ទិញថ្នាំដែរ
គួរឲ្យចង់ខ្លាចណាស់វិចិត្រនឹងទិញអ្វីខ្លះ
ខ្ញុំចង់ទិញបេតាឌីន និងបង់ស្អិតក៏បានដែរ
អត់បានទេខ្ញុំគិតថាវិចិត្រត្រូវប្រើអាល់កុលលាងរបួសឲ្យស្អាតសិនណា។
អញ្ចឹងក៏បានដែរកញ្ញា។
แหมไปซื้อยา
ค่ะ ค่ะ
ซื้อยาให้น้องด้วย
<chuckles> ต่างคนก็ต่างไปซื้อยาให้แบบว่าคนของตัวเองอะนะคะเอ่อ
อืม ครับ
กัญญาเขาก็ไปซื้อยาให้น้อง แล้วก็แบบชวนกันไปว่า เออ จะซื้ออะไรดี อะไรยังไงนะคะ ก็เป็นการถามไถ่กัน บังเอิญมาเจอกันที่ร้านขายยาอีกแล้ว สองคนนี้
บังเอิญกันบ่อยเหลือเกิน
<chuckles>
นะฮะ <laughs>
อา ค่ะ แหม โลกนี้มันกลม ก็ต้องเจอกันบ่อยอย่างงี้แหละ
ครับผมก็เหมือนเรานะฮะกับคุณผู้ชมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เจอกันบ่อย
ค่ะ ค่ะ
แบบนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมแล้วกันนะครับว่าการเรียนรู้ภาษาตอนนี้สำคัญมากๆนะครับ โดยเฉพาะภาษาเพื่อนบ้านนะครับ เพราะว่าในกลุ่ม เอ อี ซี เราด้วยเนาะ เวลาติดต่อค้าขายเจรจาไปเรียนต่อ อันนี้เนี่ยนะฮะเป็นเรื่องที่ควรใส่ใจมากๆนะครับ และยิ่งเป็นภาษากัมพูชาอันเนี้ยง่ายมากจริงๆนะครับ ลองฝึกลองเรียนรู้อ่านบ่อยๆเขียนบ่อยๆจำบ่อยๆผมเชื่อว่าคุณผู้ชมต้องพูดได้แน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพิ่งเปิดมาดูโอ้โหไม่ทัน
ค่ะ
ไม่ต้องเป็นไรไม่เป็นไรฮะ
<chuckles>
ติดตามชมย้อนหลังได้นะครับ ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ติดตามรับชมรายการจุมเรียบสัวขแมนะครับ ได้ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการหรือว่า ETV นะครับ วันนี้ผมและอาจารย์ปุ๋ยขอตัวลาไปก่อน เพราะว่าอาจารย์ปุ๋ยไม่สบายแล้ว
ใช่ค่ะ
นะซีตั้งแต่ต้นรายการแล้วนะ
<chuckles>
อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ